เตือนภัยกันครับทุกคนก่อนหน้านี้มิจฉาชีพเขาก็จะใช้มุกในการที่โทรศัพท์เข้าหาเรานะครับแล้วก็บอกว่าพัสดุของคุณตกค้างหรือว่าเบอร์ของคุณกำลังถูกระงับแล้วก็หลอกล่อให้เราโอนเงินเนี่ยนะครับเข้าไปเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาแต่ว่าล่าสุดมีมุกใหม่ออกมาแล้วครับโดยมิจฉาชีพเขาจะส่งข้อความ SMS เข้ามาในเบอร์มือถือของเราครับโดยแอบอ้างชื่อห้างดังหรือว่าชื่อบริษัทดังบอกว่าเราได้รับเงินรางวัลครับแล้วก็มีลิงก์ให้กดเข้าไปในข้อความเนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการกรอกข้อมูลต่างๆรวมไปถึงลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับแอปเงินกู้ออนไลน์ด้วยซึ่งเรื่องนี้ต้องระมัดระวังกันอย่างมากครับ โดยข้อมูลจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ได้บอกไว้นะครับว่าถ้าเราเผลอไปกดลิงก์เหล่านี้หรือว่าไปดาวน์โหลดแอปเงินกู้นอกระบบออนไลน์เข้าไปเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือ เราอาจจะได้เงินไม่เต็มจำนวนแต่ต้องจ่ายคืนเต็มจำนวนครับโดยหักค่าธรรมเนียมและค่าทำธุรกรรมสารพัดต่างๆ หรือว่าแอปเนี่ยจะไปล้วงข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของเราเมื่อโหลดแอปไปแล้วก็จะขอสิทธิ์อนุญาตเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์รายชื่อผู้ติดต่อรูปภาพหากเผลออนุญาตก็จะล้วงข้อมูลไปได้หมดครับ รวมไปถึงแอปเงินกู้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยจะสูงค่าปรับสูงมีค่าทวงถามจ่ายคืนเท่าไหร่มันก็ไม่หมดหากจ่ายไม่ตรงก็มีค่าทวงถามด้วยนะครับ ระยะเวลาชำระคืนสั้นโดยกู้รายวันรายสัปดาห์ไม่ทันไรก็ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ยแล้วครับ รวมไปถึงการทวงหนี้มหาโหดมีการข่มขู่และก็มีหนำซ้ำยังคุกคามคนใกล้ชิดของเราส่งข้อความไปประจานเพื่อกดดันเราอีกด้วยครับ หากเราจำเป็นต้องกู้นะครับเราก็ต้องอ่านเงื่อนไขในการทำธุรกรรมให้ดีหรือว่ากู้กับสถาบันการเงินที่เชื่อถือได้และคิดอัตราดอกเบี้ยที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ หากประชาชนพบเบาะแสการกระทำผิดสามารถแจ้งไปยังสายด่วนศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเบอร์โทรและ SMS มิจฉาชีพกันได้นะครับเครือข่าย AIS โทรได้ที่ 1185 True 9777 DTAC 1678 และก็สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมงครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอกครับ